เฮ้ยไอ้ชักน้องประชุมเหรอน้องน้องจะประชุมเหรอน้องประชุมเหรอ
อยู่ไหนโดดโดดลงมาหลังบ้านได้ปะ
พี่พี่ชุบก่อนชุบก่อนเฮ้ยให้สนับเล่นให้ พี่พี่พี่บูชุบก่อน
รอดใครรอดเบิกรถออกมาได้ไหมฮัลโหลใครรอดเบิกรถออกมาได้ไหม
เฮ้ยมาห้องประชุมหน่อยมาห้องประชุมหน่อย
ตอนนี้ลาได้กี่ครั้ง
ใครวาง อี เอ็ม พี อ่ะ
เฮ้ยมีคนวาง อี เอ็ม พี แล้วนะ
วาง อี เอ็ม พี ใต้บ้าน
ใต้บ้านใต้บ้านวาง อี เอ็ม พี
ไม่ไม่ไม่เล่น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 มึงเข้าไปในบ้านไปเข้าไปในบ้านทั้งหมดเลยขึ้นไปชั้นบนสุดเลย
เก็บรถไหมบอส
ไปเก็บก็ได้ไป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 
พี่พี่สอดจอเข้าไปมันก็พังอยู่ดี
มันตั้งตรงไหนวะกูไม่กล้าขับว่ะอ๋อเห็นแล้ว
ตรงใต้บ้านอะไร
มาถ้ามีแค่ถ้ามีคนแค่นี้ก็มาเล่นไปเลยช่างแม่งอ่ะขึ้นขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบนบ้านชั้นบนสุดไปไปเล่นเล่นเล่น
เหมือนเดิมขึ้นบ้านเล่น เหมือนเดิมนะเหมือนเหมือนที่เล่นวันวอลแลนนะขึ้นบ้าน
ขึ้นปืนขึ้นจุดยุทธศาสตร์เลยปืนอ่ะขึ้นจุดยุทธศาสตร์อ่ะ
เร็ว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 ล็อกบ้าน
ขึ้นขึ้นบ้านขึ้น
โอเคเว้ยโอเคอยู่บ้านอยู่บ้าน
ไหวไม้ทำเวลาพอดี
ขึ้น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 เล่นเหมือนเดิมทุกคน
ได้ได้พี่ได้ได้ได้โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมามาพอดี
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยไปจี
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โง่ไม่ประกันในตัวปะเนี่ย
ขอขอขอนักลื้อขอนักลื้อแค่ไม่กี่คนพอ
ปืนปืนขึ้นจุดยุทธศาสตร์มาหน่อยปืน
อย่าลืม
ปล่อยคนนึง
ไม้กลมๆหลังหน้าบันไดเลยไม้กลมๆอ่ะ
ปืนจุดยุทธศาสตร์เร็วเห็นกูไหมเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมขอไม้นักลื้อเหมือนเดิม
พี่แบ๊กพี่แบ๊กยืนตรงนั้นพี่แบ๊ก
มันมายังมันมายัง
มาเยอะมาก
พี่แบ๊กโอ้พี่แบ๊ก
ประหยัดกระสุนด้วยประหยัดกระสุนด้วย
พี่แบ๊กทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ไปกูอยู่ตรงกลางไอ้โง่
ขึ้นมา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 
ตะโกนในวอลทำนี่อะไร
ขึ้นมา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 
ใส่ไรแม็กไหม
ขึ้นมา
ใครไม่รู้อ่ะอยู่ด้านล่างอ่ะ
แล้วไปโทษไอ้แม็กทำไม
เฮ้ยหุบปากได้แล้วหุบปาก
ไอ้นายเอาแม่งนี่สัตว์
ตายตายแล้วอุ้มมาตายแล้วอุ้มมา
เว้ย
ตัวเลีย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 ลือไปไม้ไม้ลือไป
ไปไปขึ้นขึ้น
กินยากันด้วยดิมันกินยากันด้วยดิ
ตัวที่มันก็ได้ดีครับผม บอลบอลแล้วแจกต้องภูมิใจบอล
มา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 
ตาพี่โทษ
สวยกูไปกูไป
เอ้ยอย่าหน่วยหน่วยหน่วยไว้ เอ้ยไว้หน่วยตัวเดียวไว้หน่วยตัวเดียวใจเย็นเพื่อน
ส่งไปร้านฮอลุงส่งไปร้านฮอ
ด้วยดิฮัลโหล
ไอ้ที่ตัวแฮกปากมีสวยพี่
ไกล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 
คุยอะไรชนะได้ป่ะไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ย มึงชนะให้ได้ก่อนไอ้คุยไอ้เหี้ยก่อนมึงจะพูดอ่ะ อะไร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 แพ้อะไรโง่
แพ้มีเหี้ยอะไรพี่ฟูจะ
ไอ้สัตว์ไม่ไหวไอ้คุยสุดท้ายก็แพ้มึงอยู่ดีไอ้ มึงได้วันนี้ไปพรุ่งนี้มึงก็ไม่ได้หรอกไอ้กากเอ้ย
ไอ้โง่
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นไอ้โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่เป็นไอ้โง่
ตลกคาเฟ่เฮีย เฮ้ยฆ่ากันเองทำไมอ่ะ
อุ้มอะไรอุ้มอะไรอุ้มอะไรเฮ้ยกูตายกูตาย
เขาจะแลมึงแล้วมึงออกแก๊งไปใครเขาจะเอามึงไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตายไปยาวไปยาว
ไอ้เหี้ยเล่นด้วยควายสัตว์ทำอะไรไม่ได้ใครไม่หรอกตายกระจอกอุ้มาอุ้มา
เยอะมันโดนกักเยอะพี่ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเพื่อนตายเยอะขึ้นมาหน่อย
ยังโง่ไงไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ควายคุยเดินมาเดินมาโง่ไงคุย
ควายเอ้ย
เปะเข้าเข้าบนเล่นมีดได้ปะ
เฮ้ยขึ้นมาดันชุบเพื่อนอีกรีเฟกชุบเพื่อน
กูสวนอีกกระจอก
รีเฟกชุบเพื่อนรีเฟกชุบเพื่อนรีเฟกชุบเพื่อนอีกรีเฟกชุบเพื่อนอีก
ชุบเพื่อนหน่อย
รีเฟกชุบเพื่อนรีเฟกชุบเพื่อนก่อน
กระจอกไอ้ควายที่ทีมเพื่อนไว้ไม่มีเฮียอะไรดีๆแต่เพื่อนไอ้ควาย
ใครโดดลงมาหลังบ้านได้บ้าง
ไอ้เปล่าดีสับเพื่อนหมดเงียบมาคุยเลยอ่ะ
อะไรอะไรเป็นอะไรแล้วเป็นไรแล้วเป็นไร
มาหลังบ้านคนนึงเพื่อนโดนดัก
แล้วกูแพ้ป่ะแล้วกูแพ้มึงตายป่ะพี่กระมอพี่กระมอ
คุยไอ้สัสเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
โดดลงมาหลังบ้านนี่ของ
พี่เกียวหนูมาแล้วพี่เกียว
ลงมารีเฟกโดดลงไปเอาศพลงไปเอาศพลงไปเอาศพลงไป เฮ้ยให้โดดชุบเพื่อนเพื่อนอยู่ในตู้กระจกไปชุบดิ
เขาชุบอยู่อ่ะเขาชุบอยู่เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยฟังกูดันเฮ้ยฟังกูดันไปดันไปปืนมันยิงฟรีดันไปลึกๆดันไปลึก
เอาศพเพื่อนดีเห็นเพื่อนไหมน่าเอาศพเพื่อนดี
ๆเฮ้ยปืนปืนไอ้ชักยิงฟรีข้างบน
ชุบเยอะนะชุบเยอะนะ
ฟังกูดัน
เบิกรถออกเฮ้ยเบิกรถออกเฮ้ย LK เบิกรถออกเฮ้ย LK เบิกรถออกหน่อย LK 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 LK
โอ้ยพี่กูชุบชุบไปมาร์คมาร์คชุบมาร์คชุบ
เอาศพลงไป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 
เบ้งเบ้ง
ชิบหายแล้วคุณดูเอาไงดีวะ
บอกห้าลมข้างบนมาเชมามามาเชขึ้นเล่นหน่อยมาเชขึ้นเล่นหน่อย มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นให้ฟังกูค่อยๆลุมค่อยๆลุมรีบปิดรีบปิดรีบปิดใจเย็นปืนปืนปืนวน
ล่วงไปดิ
ตรงตรงที่เบิกรถเยอะตรงที่เบิกรถเยอะ
ล่วงไปดิ
เฮ้ยเพื่อนตรงที่
ล่วงไปดิแม่จ๋า
รีเฟกลงไปที่เบิกรถรีเฟกรีเฟกลงไป
เฮ้ยเฮ้ยที่เบิกรถสามคนเพื่อนเราตายมาหน่อยมันเบิกรถหนีมาเร็วมาเร็ว
รีเฟกที่เบิกรถรีเฟกที่เบิกรถรีเฟกที่เบิกรถรีเฟกที่
เฮ้ยเฮ้ยเออสวยสวยสวยรถมันพังมันโดนอีพี
ตกไปได้ไหมเบิกรถออกมาพี่พาพี่
ไปพี่พี่ผมผมถอยให้ผมถอยให้
วนกลับไปรับ
กูกดให้กูกดให้
กดลงหลังบ้านได้ลงมา
มาอีพี
เฮ้ยทำได้ดีกว่านี้มึงทำได้ดีกว่านี้น้องมึงทำได้ดีกว่านี้เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ what the fuck โอ้ shit
เฮ้ยชักน้องเฮ้ยไปเฮ้ยไอ้ชักน้องไปชุบเหรอน้องน้องจะไปชุบเหรอน้องไปชุบเหรอ
อยู่ไหนโดดโดดลงมาหลังบ้านได้ปะ
พี่พี่ชุบก่อนชุบก่อนเฮ้ยให้สนับเล่นให้พี่พี่พี่บูชุบก่อน
รอดใครรอดเบิกรถออกมาได้ไหมฮัลโหลใครรอดเบิกรถออกมาได้ไหม
เฮ้ยมาห้องประชุมหน่อยมาห้องประชุมหน่อย
ชุบหนึ่งเกินหนึ่งชุบสองเกินสองชุบสี่เกินแปดชุบแปดเกินหกเว้ยวู้ เอาช็อตเอาช็อตเอ้ยเอาช็อตเอาช็อตเอาช็อตเลยเอาช็อตเลย
มาห้องประชุมหน่อยมาห้องประชุมหน่อย
ชุบสองเกินสี่ชุบสี่เกินแปด
เฮ้ยเอ็มนายมาห้องประชุมหน่อยเอ็มนาย
สิบไอ้เหี้ยเฮ้ยยัดแม่งดียัดแม่งดี ปับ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 
เฮ้ยมาห้องประชุมหน่อย
เออปับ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 ตายดิเออเออปับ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 
เพื่อนมึงตายหมดแล้วเพื่อนมึงตายหมดแล้วไอ้เหี้ยโง่เพื่อนมึงตายหมดแล้ว
คุณเอาเพื่อนตีตาย
ตาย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 
ตายแล้วตายแล้ว
กันดี
หมดแล้วเว้ยบุกบ้านบ้านแตกเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรหม่งเลยแต่ RF โรนโดไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น เออดักได้ดักได้
เยียบนด่านฟ้า
เอ้ยศพศพ
ยี่เป็นคนเยอะเลยไม่ไหววะ
ที่เหลือเขาวอ
เอาเอาศพมากองไว้
ไปหน่อยอย่าไปเยอะให้มาเชไปก็ได้มาเชกับปืนมาเชกับปืน
กูจะรอดอยู่แล้วไม่วาง อี เอ็ม พี
เอาเอาเอาศพมาหน้าบ้านเอาศพมาหน้าบ้าน
เดียวเอง
ได้แล้วคุณหมอครับขอขอปล้นไปนึงครับปล้นไปนึงครับเจนะครับ
เหี้ยเมื่อเมื่อเมื่อวานชนะไฟแล้วยิ้ม
เป็นอะไรอ่ะไอ้กึกอักอ่ะ เป็นแรงกึกอักอ่ะดีใจแหละ ดีใจจนกึกอักเลยไงฮะ
เหี้ยชนะไฟแล้วยิ้มเลยเหี้ยขอพูดมันเหี้ย ชนะไฟแล้วยิ้มเหี้ยปัญญาอ่อน
แผ่นสะดุดเหรอวะที่เป็นอะไรเนี่ย
มามามาเอา
มันแผ่นมันเป็นแผ่นสะดุดเหรอ
ฟัง เสร็จยังเซ็ตรถเสร็จยัง
เอ้ยเตรียมเซตกรุ๊ปใหญ่นะใครใครที่ไม่ได้อุ้มมาเตรียมเซตกรุ๊ปใหญ่เลย
ในบ้านมี เอ็ม พี
สวยสวยสวยไอ้ไอ้เรียกมันดีของเราเราไม่รู้
ฟังฟังหน้าบ้านมี เอ็ม พี อย่าขับออกหน้าบ้าน
เร็วเร็วเร็วกว่านี้
เป็นหนึ่งพี่ เอ็ม พี พี่ เอ็ม พี อยู่หน้าบ้าน
โอ้ตรวจยี่สิบสี่คน
เข็นเข็นออกเข็นออกเข็นออก
ไม่มีหวังเลย
มึงดูในแมปอ่ะมึงดูในแมปอ่ะมึงต้องสังเกตหน่อยเนาะ
ได้ได้
ต่อรอยี่สิบสี่เล่นบ้านเลยเออ
แบ็คโป๊กเกอร์แบ็คโป๊กเกอร์
มามา
ไอ้เหี้ยเสียงแจ๋วนี่มันยัง
ไหนไหนไหนตัวไหนปากดีตัวไหนปากดี ตัวไหนปากดี
เฮ้ยไม่ไม่ต้องบัฟแล้วไม่ต้องบัฟแล้วไม่ต้องบัฟเร็วเร็วเร็วรีบทำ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 
อี พี หายแล้ว อี พี หายแล้วทำรถ
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยเอาถุงห่อขอถุงห่อหน่อยคนนึง
ลาลา มามาพี่มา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 
มาใครใครใครไม่มีห่อเดี๋ยวห่อให้สองศพ
มารีมารีพี่ขอถุงห่อหน่อย
ใครไม่มีถุงห่อ
เดี๋ยวห่อให้สองศพ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หลังบ้านริมหาดมีสามศพไปเอามา
ไม่ไม่ใจใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งห่อนะเอาเอาถุง
คนมีถุง
พี่พี่หัวห่อหน่อยพี่
มีถุงห่อไปหลังบ้านสามคนสามคนไปหลังบ้านถุงห่อ
ไม่ไม่หลังรถใครหลังรถใครมี
ห่อ
ถุงห่อมาไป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 เบิกไปไปเบิกมาแล้วจอดหน้าบ้านให้เพื่อนเล่นเนี่ยใครไม่มีไปขอเพื่อนเล่น
ห่อแล้วมานั่งกับพี่ศพนึง
ตรงนี้ใครไม่มี
เอามาศพนึงห่อแล้วมานั่งกับพี่
ผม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 หัวหัวหัวแดง
เฮ้ย
ให้ไปหมดเลย
ไม่อยากอุ้มเด็กจบป หก ไม่เอา
นี่นี่นี่เอาเอาศพไปใครไม่มีห่อบอกกูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ใครใครไม่มีห่อมา
เฮ้ยตั้งใจหน่อยเว้ยโอเคเฮียมึงทำได้ดีกว่านี้เว้ยสัตว์
พี่พี่ตามได้ห่อปะมีห่อยัง
แล้วมีแล้วมีแล้วอืมรู้ว่ามี story มาเล่นเฮียอะไรแค่นี้วะเนี่ย วันจริงว่ามึงเป็นไงเนี่ย
ไปแมรี่แมรี่ขอพี่มาม่าขอพี่มาม่า
มีถุงห่อยังอ่ะ
เดี๋ยวเกอร์กูเน่
ไอเนี่ยไม่ถุงห่อยังอ่ะ
วันจริงวันจริงจะมาหรือเปล่าวันซ้อม
มีวินัยกันหน่อยเฮีย
เฮีย story ยังไม่แข่งเลย
มีมีฮาคิไหม
เฮ้ยตำรวจมาเลย
ขอศพเลยครับ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ห่อหน่อยขอห่อหน่อย
ขอได้ไหม
นี่นี่นี่มา
ไม่ให้จ้าไม่ให้
ขอได้หรือเปล่า
ฮาคีปะ
ไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับตลอด
ไม่ไม่ตอนนี้พร้อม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 กันยังพร้อมกันยังพร้อมกันยัง
ไม่ได้ครับ
ให้เธอ
ไม่ไอข้างหน้าใครไม่มีห่ออยู่ไหมข้างหน้าใครไม่มีห่ออยู่ไหม
ขอละให้เธอ
ไม่ได้ครับ
เร็ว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 
ต้องต้องเร็วแล้วนะพี่ท็อปต้องเร็วแล้ว
พร้อมนะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วน่าจะครบแล้ว พร้อมนะ สามสองหนึ่งพอ
ตำรวจชนไหมนะ เฮ้ยฮัลโหลพี่เหนียวพี่เหนียว
ปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลย
พี่เหนียวมันบั๊กอะเขียนใจเย็นไว้รุ่นอ่ะ
ตลอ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 ฮาคิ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 
เขาอยู่ในวงแล้วพี่ครับเขาอยู่ในวงอยู่แล้ว เขาอยู่ในวงอยู่แล้วเล่นได้
เฮ้ยซ้ำเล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 ยซ้ำตลอดเลย
เจนครับเจนเจนเจน
คุณตำรวจอิมคุณมาทำหาอะไรครับเนี่ย
กูมาทำหาอะไรครับนี่เหี้ย
มีดดิก๊อตมีดดิ
กูมาเชอุ้ย
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
อันเดอร์ออกก่อนไม่โดนตรวจไหม
มันได้หมดน้องปนมันได้หมด
ออกรีบออกรีบออกชุบไปโป้ด้วย รีบออกเลยรีบออกเลย
ตอนจบจ้า
ลงมาลงมาลงมา ตลอน้อยตลอน้อยไหวไหวไหวเล่น
อย่าปนกันเลยโห
มันดีอยู่ปะ โป้มีศพปะ
ฮะไม่มีพี่ ไม่เอาส่งมาอุ้มปะล่ะ
ไม่ต้องก็ได้ให้มันกระจายกันแต่ก็ได้ไม่ต้องไม่ไม่ ศพมันน้อย